ก็ว่าเหยียบปลาอยู่อะ เอาหอย <laughs> ว่าปลาหอย นี่ครับ เจอ หาปลาอยู่ หาปลากันใช่ไหมครับ
เจ้าหา
หาปลา
หาเหรอคะ
หาปลาครับ เฮ้ยแม่มันขับรถแม่เอารถมาไว้อย่างนี้ไว้นี่ลมแม่
แม่ แม่
เดี๋ยวมาดู ลุงก็จับปลากัน
แต่ได้ใกล้ปกลัวไปอยู่บุญรอนะ
นี่เสร็จมาจะเป็นปลา
ปลาน้อยปลาขาวปลาเนี่ย
อืม
โดยปกติจับได้มากที่สุดคือตัวกี่ตัวคะ
ประมาณคนไหนประมาณโล
โอ้มาเห็นคนจับปลาอีเมื่อแล้วเนี่ย เห็นแต่สมัยละอ่อนน้อยๆละ
ถ้าเสียงกินลุงเขาไปก่อนนะช่างมันหนีละ
เออแม่นบ่ค่อยมีแล้วค่ะ
ปลาลงไว้ไหม
ถ้ารุ่นมีหมูหมีแล้วละอ่อนใหม่เดี๋ยวนี้หมูหมีแล้ว
อยากลงไปจับปลากับเขา
อยากลองแบบจับปลามาคลุมปะเนี่ย อยากลองจับปลาคึบ
จับแล้วเจองูทำไงอะ
หุย
มีอย่างเดียวทำได้อย่างเดียวหุย
ไม่มีอะไรในกระเป๋าแล้วใช่ไหม เอาจริงค่ะ
เราลงไปด้วย
มี5 บาท
มี5 บาทน้องฟ้าเก็บมา
ปโตไปเอาเหรียญที่พ่อมา
หยิบมาเดี๋ยวคุณโตก็ตกน้ำ
ลงไปด้วย
โอ้โห
ลึกอยู่นะก็ดูคุณลุงแต่ละคนถือเอาเลยอะ เพื่อนแน่นอนไม่ต้องห่วง
มันต้องมาสัมผัสมันถึงรู้ใช่ไหม ดูเฉยๆไม่รู้อะ ครับ เออดูลุงได้ปลา โอ้โห ดูปลา น้ำไม่ลึกนะแต่ที่โคลนลึกมากเลย
โอ้ลึก
ครับ
ใช่ไหม
ปลาหรือหอยไปแหละ
ถึงว่าละ
ต้นพงมีป่าเนี่ย
แต่เนี่ยเปิดเอ๊ะอักเอ๊ะอักอย่างบอกฟังเสียงไปละ
เขาว่าเหยียบปลาอยู่อะ
เขาโชกป่าพวกเขาไม่ลางนั่นแหละ
เอาหอย <laughs> ว่าปลาหอย ปลากระโดดหนีตึ้ม โอ้โหได้ละ
สองตัว
สองตัวเลยดู เดี๋ยวหามเก่ง
มันอยู่ไหม กี้หอบใจมันเข้าลง
นั่นสิแต่เมื่อกี้ออกมาบัวหนาวแหละ
แต่บอกกับนี่
มันให้มูนนะพี่นะกับมันบัวออก
เก่าฮะของที่เก่าด้วย
มันบัวออกมาแล้วมัน
ผมดินมันหรอก
โอ้ยขอดูหน่อยฮะโอ้ยดูปลาเป็นกระเด็นปลาอะไรนี่ปลาอะไรครับ
สวี
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะ
ไม่ใหญ่
ปื๊ดใครว่าผู้หญิงอ่อนแอดู
นะ
ใครว่าผู้หญิงอ่อนแอดูดูดู
ใช่
ดูปลาสุดยอดแล้ว
ผู้หญิงที่ไหนอ่อนแอเนาะ
นี่หอย เออได้อีกแล้วพี่ก็ได้อีกแล้วเนี่ยดู โอ้ยนี้อันนี้เอาไปทอดเนี่ยอร่อยมากเลย
ปลาคาแยง
ครับ
กรอบดอกเกี้ยว
ทอดกรอบ เหลือ 10% เดี๋ยวมีแบตอีกก้อนหนึ่งเดี๋ยวไปเปลี่ยน
เปลี่ยนแบตก่อน น้องฟ้ามาช่วยกันจับสองข้าง
ไม่ต้องไม่ต้อง
จะขึ้นได้
พอตีลังกาขึ้นได้
อ๋อเหรอ เดี๋ยวกล้องกึ่งลวงน้ำ
ไม่ต้องทอดจะมือ
ไม่ต้อง เขาโยนปลาช็อกเกอร์ขึ้นมานี่ คุณโตเดี๋ยวมันปักเท้านะ
ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายหรอกนั่นน่ะ
ปลาอะไรอะปลาอะไร
นี่ไงไม้อยู่ตรงหน้าตัว
มาตรงนี้เผื่อมันก็โดดลง
แต่เป็นช็อกเกอร์ที่ตัวใหญ่มากนะ ไม่ตายหรอกเพราะเขาเพิ่งจับมาเดี๋ยวนี้
โอ้ย ดูหลังมันเหมือน
มันยังไม่ตายหางกระดิกอยู่ก็เขาเพิ่งงมขึ้นมาเดี๋ยวนี้มันจะไปตายได้ไง เอียงเอียงเอียง เราห้ามเสียงลูกบนเกิดเกล้านะรู้ป่ะ ค่ะแม่
ไอ้ลุงก็จะมาจับทุกวันเลยใช่ไหม
ทุกวันแต่ว่า
แบบเอาแบบไปทำกินอย่างเดียวไม่ได้ขายเนาะ
เอาขายห้องกินห้องถ้าได้นักก็ขาย
แสดงว่าได้เยอะนะ
ถ้าไปได้เยอะเขาก็ไว้กิน
อ๋อ
อยากให้คุยน้องวีเนี่ยเดี๋ยว ขายจักอยู่
ไป
ร้านฝากป่าด้วยเนอะ
ไปแล้ว
ร้านฝากป่าด้วยเนอะ
ข้าวกินหมดเครื่องแล้ว
อืม
เรามาดู ลุงก็ได้กี่ตัว โอ้โหเต็มเลยดู
ขอถุงอันนึงได้ไหมคะ
เนี่ย
นะ
จะใส่ปลา
ถุง
ถุงอะไร
ลุงมันมีละลุงจะเอาใส่นี่ละ
เอาละ
โอ้โหเต็มเลย
มีปลากี่ตัว
ขายไหมครับ
ไม่รู้ครับผม
อันนี้จะขายใหญ่ขายไหมครับ
ขาย
โลร้อยอะครับ
กิโลร้อย
ดูเลย
ปลาขาวนี่
อ๋อ
โอ้ยอันนี้ขายได้เลยเนี่ย
ครับ
มีปลาตัวเล็กด้วยอุ้ย
โอ้ยอุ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 ้ยหนีไปนั่นแล้ว
ปลากระเด็นเอาให้ลุงเอาให้ลุง
ระวังเปื้อนนะโอเค
เอาใส่ให้ลุงใส่ให้น้อง
เอาใส่เลยใส่เลยใส่เลย
โอ้ เก่ง
มือเปื้อน
เป็นปลาน้อยโอ้ ย
เหยียบน้ำเมื่อกี้
อร่อยเหมือนกันเนอะ
ครับ
เรากินละ
อันนี้มาแค่ครึ่งวันเองเนาะ
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนหน้านี้ก็ได้นะ
ครับ
พ่อไม่เอาแล้วไม่ผัดแล้ว
ไม่เอาลูกไว้ผัดอ่ะ
เอา ไม่ผัดกิน กินไม่ได้
ครับ
แล้วปลาตัวนี้จะทำไงกับมันต่อ
วิ ถีชาวบ้าน
พีพี
แล้วปลาช็อกเกอร์อะปลาช็อกเกอร์มันทำยังไงอะ
พีพี
ตอน
ปล่อยให้มันตาย
ว่างๆก็มาหา
ฮะ
ปล่อยให้มันตาย
รายได้เสริม
ปล่อยให้มันตาย
มันเป็นปลาซอมบี้รู้ไหม
ถ้าได้เยอะ ก็เอาไปขาย
มันหายาก
ถ้าได้พอกินก็ไปกิน
อีปี อีปี
อันนี้ครับ
อันนี้ยังไม่ตาย
อ๋อนี่ไงแกงปลา แกงปลาใส่
อืม
เครื่องกระเฉด
อืมอืม ไปหรือยัง เอาทิ้งลูก มันก็ยังหาปลาอยู่ยังไม่กลับกัน